ห้องของผมนะครับ ส่วนนี่คือ หน้าตาเมืองกรุงเทพ นี่คือผมมากรุงเทพจริงๆนะ ผมพูดจริงด้วย มีตึกเยอะๆขนาดเนี้ยผมมากรุงเทพจริงครับ มันไม่ใช่บ้านใหญ่ของผมแน่บ้านใหญ่ของผมมันสะอาดนะครับท่านผู้ชม แต่เนี่ย มันคือกรุงเทพเว้ย ทุกคนอย่าคิดเป็นบ้านใหญ่นะผมไม่ได้หลอกท่านผู้ชมเลยนะ ผมอยู่กรุงเทพจริงๆ ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพจริงๆ อ่ะ ตัดภาพไปที่รถกันเลย เฮ้ย ได้แล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็มันก็จะมีวิงแซบด้วย โคตรน่ากินอ่ะบอกเลยว่าโคตรน่ากิน ดูผมได้เลย
จ้าว่าจ้า
หมดแล้ว ตอนนี้นะครับผมถึง ตึกสมอลายกรุงเทพโคตรยาว นะครับคุณผู้ชม เฮ้ยยังไม่รู้เลยทางไหน เดี๋ยว เฮ้ย นี่ บลูทูธเรียบร้อย ตัดภาพไปที่ลิฟต์ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมติดตาม
ไหนอะมาริโอไม่เห็นมีเลย
มาริโอ มาริโอหายตัวไป
มาริโอไม่เห็นมีเลย
เย้ย ดูสักคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้คือคลิป ครับเช้าวันต่อมานะครับ เช้าวันต่อมา นี่แหละครับเช้าวันต่อมา
เปล่ามาเรื่องมาขนาดนี้
ตอนนี้นะครับ ก็ กำลังจะ ไปกินอะไรสักอย่างนึงครับ ที่ชื่อว่าตัว MK นะครับ โอเคตัดคลิปตรงนี้ มีหยกนะครับ มีหยก
ไม่เคยสั่งเกียร์ว่าเป็นคอนโดนี้มาก่อน เดี๋ยว
อะไรนะ
ไม่เคยสั่งเกียร์เป็นคอนโดนี้มาก่อน
อะไรน้ำอะไรน้ำส้มเหรอ
เอา นี่ฮะแมงคุณ
คนที่ได้ยินคนที่หนึ่งไปแล้วเหรอ ดูสั่งใส่เลย
อ่ะกุ้งฟองเต้าหู้หมู
มันจะหวาน
นี่ไงฟองไว้นะ
ไอ้นี้อ่ะ ไม้ไผ่อ่ะ กินเลยสาหร่ายกุ้งคนแถวเรียกจังวะ อยู่ฝั่งนู้น
เต้าหู้ครับคุณผู้ชมเต้าหู้ เราจะลองกินดู
ของเต้าหู้
ต่อไปลูกชิ้นครับ
นี่ข้างหลังนี่ เยี่ยมแบบเนี้ย ทำไมทำไมนี่
หันมองกล้องด้วย เยี่ยม ของให้แม่ดูเหรอ
อยู่4 วัน
ระวังร้อน เอาออกมาก่อนได้กินน้ำเปล่าเข้าไปน้ำเย็นน้ำเย็น
ข้างนอกก็โต๊ะเต็ม
โต๊ะเต็มถึงอามี่มีโต๊ะนั่งอามี่ รอไหวไหมล่ะ นานอ่ะ
ไม่ไหวแน่นอน
เออ กินอย่างอื่น นิ่ง
ท่านผู้ชม
อยู่นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเห็นปราสาทแดนเนรมิตครั้งแรกนะครับ
เฮ้ยมันจะมองเห็นไหมเนี่ย
ไม่รู้ ปุยไม่รู้เลยว่าจะมองเห็นไหม
อุ้ยแน่น่ะ
โห
ไปก็เร็ว
ไอ้นู่น
อ่ะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเห็น ตั้ง ตั้งไว้เลย เดี๋ยวงัดขึ้นหน่อย
สถานีต่อไป ห้าแยกลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถ
เตรียมตัวซูม
ไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี
จะถึงแล้ว
ประตูรถจะเปิดด้านขวา
จะถึงแล้ว
Next station ห้าแยกลาดพร้าว
อ่ะจะถึงแล้วเร็ว
MRT
อ่ะถึงแล้ว
นี่ไง
เออ
ปราสาทแดนเนรมิต
Side of the train.
เห็นครั้งแรก